เรามาพบกันที่ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลค่ะ 20 บาท น่ารักปะราคาน่ารักตากล้องบอกว่ามีแอมครับบ่ายแล้วครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่มีแอมไม่รู้สึกผิดนะคะมีแอมก็สามารถกินต่อ สวัสดีค่ะ พบกับมีแอมคนเดิมนะคะ วันนี้ในรายการเที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงนะคะ เรามาพบกันที่ตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลค่ะ ตลาดแห่งนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเสาไห้ค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ สโลแกนของตลาดนี้นะคะก็คือเยือนถิ่นยวนนะคะ ชวนนุ่งซิ่นกินอาหารเมืองกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีอะไรที่ให้เราชิมเราช็อปนะคะ ตามมีแอมไปโดนกันได้เลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาเยือนถิ่นยวนกันแล้วนะคะ เราก็จะพลาดไม่ได้นะคะ กับเสื้อผ้าสไตล์เป็นผ้าพื้นเมืองของชาวไทยยวนนะคะ เราก็มาที่นี่แล้วนะคะ เราก็ต้องแต่งชุดให้เหมือนชาวบ้านเขาเลยนี่เดี๋ยววันนี้นะคะมีแอมจะแปลงร่างอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะมีแอมได้แปลงร่างแล้วนี่เขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราได้มาใส่ชุดของพื้นเมืองเลย ที่ร้านนะคะ ชื่อว่าเพชรวงเดือนนะคะ อยู่ทางด้านเข้าตลาดเลยนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์วัฒนธรรมประจำตำบลต้นตาลนี้นะคะ ถ้าใครมานะคะก็สามารถนะคะมาเลือกซื้อเลือกชมสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าซิ่นผ้าไหมพื้นเมืองได้นะคะ พี่ๆเขานะคะ จะมีคนคอยให้คำแนะนำในการซื้อแล้วก็ใครรู้สึกว่าฉันจะใส่สีอะไรดีเข้ากันไหมไม่เข้ากันไหมพี่ๆเขาแนะนำได้นะคะ สามารถมาเลือกชมเลือกใช้กันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปชิมของอร่อยในตลาดต่อเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็มาถึงร้านที่ขายขนมผิงเด็กๆไม่รู้จักใช่ไหมนี่ร้านขนมผิงนะคะเขามี2ไซส์ด้วยก่อนนะเดี๋ยวแอมจะให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนี่เขามีความถ้าใครชอบเป็นสายมินิมินินี่เราก็กินแบบมินิมินินะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบเป็นแบบว่าความจัมโบ้นิดนึงนี่เราก็กินแบบจัมโบ้จัมโบ้นี่เห็นไหมคะมินิจัมโบ้มินิมีแอมคู่กับอะไรมีแอมคู่ได้ทุกอย่างนะคะนี่เดี๋ยวเราชิมให้นะคะว่าขนมผิงมันจะเป็นยังไงไม่ได้กินนานมากหลายปีแล้ว คือมันดูเป็นแป้งนะแต่ว่ามันไม่ได้แข็งอ่ะข้างในมันก็จะกรอบๆกลวงๆอร่อยหวานๆนิดนึงไม่ได้แบบไม่ได้หวานโอเวอร์นะตัวเองนี่เดี๋ยวชิมอันใหญ่ให้ดู อันใหญ่อ่ะมันจะมีความแบบถ้าเป็นเด็กสมัยนี้ต้องรู้จักอะไรมาการองใช่ไหมคล้ายๆกันคล้ายๆกันนี่เห็นไหมเขาจะมีความแบบว่ากลวงๆนิดนึงนี่กลวงๆแล้วก็กินง่าย ถ้าใครที่ชอบแบบว่าสายแน่นสายแน่นแนะนำให้ทานอันเล็กแต่ถ้าใครที่ชอบสายแบบว่ากรอบๆนัวๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ทานนี่เลยค่ะจัมโบ้แล้วก็อยากจะบอกว่าราคาเขานะน่ารักมากเพราะว่ากระปุกขนาดนี้ นี่20 บาทน่ารักปะราคาน่ารักนี่เป็นขนมไทยที่ทำให้กินแล้วแบบไม่ได้ดูโบราณนะตัวเองดูดิคือแบบอร่อยอร่อยเลยอย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านพี่เขานะคะร้านพี่เขาชื่อร้านของฝากเป็นร้านของผู้ใหญ่พวนของที่นี่เขาบอกว่าปากไม่แดงไม่มีแรงขายนะคะร้านนี้นี่อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ นี่ <laughs> แล้วเราก็เจอของโปรดเราอีกแล้วนี่ทับทิมกรอบนี่ขนมทับทิมกรอบนะตัวเอง ราคาน่ารักมากถ้วยละ20 บาทนี่เป็นร้านขนมหวานแม่ตุ๋ยนะคะนี่คุณป้าใจดีมากคุณป้าบอกว่าชิมเลยลูกชิมเลยชิมเลยนี่เราก็ไม่ขัดนะคะเราก็ชิมเลยเหมือนกันนี่น่ากินป้าน่ากินป้านี่ คุณป้าบอกว่ากะทิคุณป้าจะไม่ได้หวานมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลี่ยนแต่เราก็อร่อยอ่ะขออีกคำได้ปะตากล้องนี่ ปลื้มบิ่มใจปะเราไปร้านต่อไปกันเถอะเดี๋ยวเราจะกินหมดไปกันค่ะ ค่ะแล้วเรามาเยือนถิ่นยวนเหนือนะคะถ้าเราไม่ทันแคบหมูนี่ไม่ได้เลยนี่เราเจอแล้วร้านนี้เลยค่ะร้านธิดาดอยนะคะหรือว่าถ้าเป็นภาษาเหนือก็คือฮ้านธิดาดอยนะคะนี่เป็นแค่หมูพี่เขาบอกว่าเป็นแบบว่าไร้มันไร้มันนี่มีความกรุบกรอบแอบชิมไปก่อนหนึ่งคำก่อนที่จะได้ถ่ายนี่ กล้องเห็นชัดไหมไม่ชัดใช่ปะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงดูเป็นคนมีสปิริตเนาะนี่ น้ำพริกพี่เขาแบบว่าเผ็ดกำลังดีนะตัวเองไม่ได้เผ็ดโดดแล้วก็ไม่ได้เผ็ดจืดอะเผ็ดแบบกินได้เลยไม่ต้องเติมอะไรแล้ว แล้วก็ที่นี่นะคะราคาเขาจะน่ารักน่ารักก็คืออย่างเงี้ยกระปุกหนึ่ง20 บาทพริกเน้นๆแล้วก็แคบหมูเนี่ยก็จะมีถุงละ50 บาทถุงละ100อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนี่50 บาทนี่เป็นแบบเป็นแคบหมูสูตรโบราณนี่อย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขานะคะฮ้านธิดาดอยจ้า นี่ตัวเองใครเคยเห็นบ้างใครตอบได้ว่านี่ลูกอะไรถ้าใครตอบได้นะเดี๋ยวแอมมีของขวัญให้ในเพจนับเลยนะ5 4 3 2 1ไม่ตอบไม่ได้แล้วนี่อันนี้เป็นลูกอินจันนะคะนี่หากินได้เฉพาะช่วงนี้ตลาดนี้เขามีขายนะแต่ว่าถ้าใครอยากกินลูกอินจันนี่แนะนำให้มาเช้าๆหน่อยเพราะว่าที่เนี่ยตลาดเขาจะเปิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่7 โมงแล้วก็ของขายดีนะก็หมดเร็วด้วยแล้วก็ต้นอินจันเนี่ยเขาจะไม่ได้เก็บมาขายเยอะจะเป็นแบบว่าเฉพาะนิดนึงนะคะแล้วก็ต้นนี้เป็นยังไงจะบอกว่ากลิ่นหอมมากแอมก็ไม่เคยกินนะแต่เคยปลูกแล้วมันก็ยังไม่สามารถที่จะให้ลูกได้แต่วันนี้แอมได้กินแล้วที่นี่ก่อนกินนะคะเราต้องปอกก่อนปอกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นี่เดี๋ยวแอมชิมให้ อ๋อมันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆมะม่วงอ่ะตัวเองแต่ว่ามันจะไม่ได้หวานเท่ามะม่วงแต่มันจะเป็นหวานแบบค่อยๆหวานขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีอมฝาดนิดๆแล้วก็มีเส้นใยน่าจะไฟเบอร์สูงเหมาะกับสาย healthy หากินยากมากนะคะต้นนี้ปลูกยากหากินยากแต่ว่าราคาที่พี่เขาขายราคาน่ารักถุงนึง30 บาทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักอ่ะมาซื้อเหอะจริงๆหากินยากอย่าลืมมาชิมกันนะคะตลาดต้นตาลนะแล้วก็มาที่ร้านมะนาวปั่นนะคะเจ๊ใหญ่ใส่ไม่ยั้งนี่ชื่อร้านเขากิ๊บเก๋ไหมความกิ๊บเก๋มีมากกว่านั้นนะคะก็คือมะนาวพี่เขาเป็นมะนาวอินทรีย์นะคะปลูกเองขายเองเก็บเองเก็บเอามาขายเองเลยแล้วก็ลงทุนด้วยการปลูกเองเรียบร้อยเลยนี่แล้วมะนาวเขาอ่ะเขาบอกว่าเป็นมะนาวสำหรับที่เป็นใช้ทำน้ำคั้นนะคะมะนาวแป้นมะนาวแป้นก็ปลูกแบบอินทรีย์นะคะกินได้ปลอดภัยไร้สารนี่อยากจะบอกว่าดูลูกดิไม่ใช่เล็กๆนะตัวเองลูกใหญ่มาก ดูดิคือลูกใหญ่แล้วก็1แก้วพี่เอาให้เลย3ลูกจริงจังแล้วก็มะนาวผสมน้ำผึ้งนะคะเป็นน้ำผึ้งที่มาจากเกสรดอกลำไยด้วยเดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นจังได นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วนี่เราก็จะเป็นน้ำผึ้งใส่มะนาวน้ำมะนาวใส่น้ำผึ้งเหมือนกันไหมเหมือนกันนี่เหมือนกันเลยแล้วก็ถามว่าของแอมอะแอมสั่งเป็นแบบสูตรหวานน้อยนะเพราะว่าแอมเป็นสายแบบว่ากินหวานมากเดี๋ยวตกใจเบาหวานตกใจนี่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 นะคะเดี๋ยวชิมให้ดู เฮ้ยชื่นใจเดินมาเหนื่อยๆนะตัวเองอย่าลืมมาชิมร้านพี่เขานะคะเป็นมะนาวอินทรีย์แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไยอร่อย ใครชอบหวานน้อยหวานมากนะได้เลยจัดไป สั่งพี่เขาได้เลยพี่เขาจัดให้อร่อยนะจ๊ะเชิญชิมกันได้เลยจ้าตลาดต้นตาลนะตัวเอง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขณะนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่อ้าวไม่ใช่อันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำต้นตาลเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเรามีอาหารที่แบบเวลาบางคนเนี่ยที่เวลาเขาไปเที่ยวเหนือเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเจอไข่ป่ามนี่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 รู้จักกันไหมล่ะตัวเองนี่นี่ไข่ป่ามมันก็จะคล้ายๆไข่ตุ๋นแต่ว่ามันจะอยู่ในกระทงแล้วมันก็ใช้การย่างไม่ใช่การนึ่งนี่ ถ้าใครแวะมาก็อย่าลืมมาชิมกันนะคะนี่ไข่ป่ามนี่ไข่ป่ามน่ากินไหมน่ากินนี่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 แหม อยากให้ชิมให้ดูใช่ปะล่ะอ่ะจัดให้นี่นะคะเวลาเรากินก็คือเราต้องใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแต่ว่าถ้าคนชอบแบบมีรสชาติอะไรเงี้ยอย่างเช่นแอมเป็นคนมีรสชาตินี่เราก็จะใส่ซอสพริกไทยนิดนึงนี่นี่นี่เองมันจะเหมือนไข่ตุ๋นเลยดึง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 นี่ ถ้าใครเคยกิน เวลาเราไปตลาดนัดอะเราจะเจอไข่นกกระทาทอดใช่ปะแต่อันเนี้ยมันให้รสเหมือนไข่นกกระทาทอดแต่ว่ามีเหมือนปนไข่ตุ๋นด้วยอะมันคือไข่ตุ๋นแหละแต่ว่าพอมันใส่ซอสมันอร่อยนะ ได้แหละตัวเองราคาน่ารักนะบอกเลย10 บาท 10 บาทอร่อยเลยชอบชอบชอบไม่อ้วนด้วยกินได้หลายกระทงเพราะเขาบอกว่ากินไข่ไม่อ้วนใช่ไหมใช่กินไข่ไม่อ้วนนี่แล้วก็เนี้ยไข่ปิ้งไม่ได้ทอดด้วยนี่อร่อยมาก ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ตัวเองอยู่ที่นี่ก็ทานได้ค่ะตลาดต้นตาลนะคะอย่าลืมมากินกันนะ นี่แล้วก็ถ้ามาที่ตลาดที่นี่นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือผัดหมี่ไทยยวนนี่ เขามีแบบว่าหลายหลายแบบหลายขนาดนะคะก็คือจะเป็นหมี่ผัดนี่แหละแล้วก็มีเป็นใส่ใบตองนะคะอันนี้จะเป็นแบบราคาน่ารักน่ารักนะคะ10 บาทนี่ที่นี่เขาจะขายของราคาจุ๋มจิ๋มปุยมุยแบบน่ารักน่ารักอ่ะจะมีแบบที่เป็นกล่องนะคะ25 บาทก็มีถ้าใครแบบว่า10 บาทไม่อิ่มเอา25ไปเลยแต่ว่าสำหรับแอมนี่10 บาทขอชิมก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงเป็นยังไงเขามีไข่ให้ด้วยนะตัวเองนี่อยากจะบอกพอดึงออกมาไม่ใช่น้อยนะจ๊ะนี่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  นี่ ไม่ต้องปรุงแล้วบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงอร่อยสงสัยต้องซื้อแบบกล่องไปแล้วแหละ10 บาทไม่น่าจะเอามีแอมอยู่แล้วแหละแต่ก็ถามว่าจะกินเอาอิ่มเลยไหมไม่ใช่นี่ชิมเนี่ยตากล้องชอบมองหน้าเราแบบเนี้ยถามว่าเราจะกินเอาอิ่มไหมเราชิมเนี่ยเราชิมให้ ต้องลองเพราะว่ามาที่นี่นะอย่าลืมมาชิมให้ได้นะคะผัดหมี่ไทยยวนร้านป้าแวมผัดหมี่ไทยยวนร้านป้าแวมบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงกินได้เลยอร่อยเลยแซ่บต่อนะคะไปกันเลยค่ะ นี่ตัวเองแล้วเราก็มาถิ่นไทยยวนนะคะเป็นไทยยวนออกแนวเหนือเหนือนี่สิ่งที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คืออาหารเหนือค่ะขออนุญาตไม่เซ็นเซอร์ในการกินนะคะเพราะว่าแบบอยากให้ได้กินทุกคนอยากให้ได้เห็นว่าอร่อยไหมอันนี้เราก็จะกินอย่างแรกเลยนะคะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่พี่เขาใส่แบบดอกเงี้ยวมาเต็มเลยนี่จัดเต็มจัดเต็มนี่ ตากล้องหิวแหละแต่แอมยังไม่ให้ตากล้องกิน ใช่ได้โดนรสชาติคือแบบเหนือเลยเป็นออกแนวน้ำยาน้ำเงี้ยวสูตรแบบแถวนะทางเชียงใหม่อะตัวเองที่แบบรสจะจัดนิดนึงถ้าเป็นแพร่ก็จะรสจะแบบละมุนละมุนหน่อยแต่นี้เขาเป็นแบบแนวเชียงใหม่นะแล้วก็นี่พี่เขามีนี่ให้เราด้วยนะมีพริกทอดถ้าใครอยากเสริมความเผ็ดก็กินนะแต่ว่า เดี๋ยวแอมขอไปจานต่อไปก่อนนะแล้วก็อันนี้เป็นลาบตัวเองลาบหมูพี่เขานี่ อยากกินใช่ไหมตากล้องบอกว่ามีแอมครับบ่ายแล้วครับผมยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่มีแอมไม่รู้สึกผิดนะคะมีแอมก็สามารถกินต่อ เครื่องแกงเขาจริงจังนะตัวเองอร่อยมากอันนี้อยากให้ลองเขาเรียกว่าแกงฮังเล น้ำแกงพี่เขาแบบว่าดูข้นน่าจะแซ่บนัวนี่ แต่ว่านี่แอมขอทานกับข้าวก่อนนะแป๊บนึงนะนี่มันต้องจัดด้วยข้าวสวยข้าวสวยสวยเท่าแอมหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่าแอมสวยไหมแอมก็ยังไม่รู้ค่ะกลิ่นยั่วยวนมากตอนนี้บอกเลย รสดีรสดีจริงๆไม่ได้ใส่รสดีนะแต่ว่ารสเขาดีจริงๆทีมงานคงไม่ค่อยเชื่อแอมเท่าไหร่อ่ะดูหน้าตาแบบ อร่อยจริงหรอมีแอมนี่เดี๋ยวแอม จะชิมให้อีกหนึ่งคำนี่พี่เขาจะแบบว่าเป็นแบบเนื้อติดมันอ่ะตัวเองใส่เนื้อต้องโดนนี่ อีกคำก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนี่แล้วก็สายเหนือของเราก็ต้องไม่พลาดแกงโฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวแอมจะชิมให้ดูพี่เขาแบบเจ้มจนเจ้มจนแหม นี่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 แกงโฮเขามีแบบใส่วุ้นเส้นด้วยแล้วก็มีกากหมูมีจริงๆแกงโฮอ่ะตามแบบอันนี้เขาก็คือเป็นของที่รวมๆกันแล้วเอามาผัดอะไรอย่างเงี้ยนี่ผัดเป็นแกงน่ากินอ่ะ ข้าวนิดนึงนี่เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบเด็ก ผู้ใหญ่โบราณบอกว่าอย่ากินแต่กลับเดี๋ยวเป็นซางแอมก็ซางนะซางมันเถอะ เฮ้ยกลมกล่อม อร่อยเนาะแล้วก็ เมนูปิดท้ายของเราวันนี้คือเขาเรียกว่าปลาแนมใครรู้จักบ้างปลาแนมปลาแนมนะคะไม่ใช่ปลาแหนมนี่ปลาแนมนะตัวเองวิธีทานก็คือทานกับใบชะพูนะถ้าใครเป็นสายแบบว่าสายโหดหน่อยก็ใส่พริกลงไปสักเม็ดหนึ่งนี่แล้วพี่เขาก็จะมีเป็นไส้กรอกเราก็ใส่ลงไปด้วยกันนี่แล้วเราก็พับด้วยความเป็นกุลสตรีของเรานะคะที่มีอยู่อันน้อยนิดเราก็พับได้แล้วเห็นไหมนี่สวยไหมสวยไหมนี่ถ้าเราก็ชิมเข้าไปค่ะ อร่อยถูกใจ ค่ะและตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลแห่งนี้นะคะเราก็สามารถมาหาทานอาหารเหนืออร่อยอร่อยได้นะคะแซ่บๆนัวๆเลยนะคะแล้วก็ร้านที่แอมมากินนะคะชื่อว่าร้านอาหารเหนือครูสุพักนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ทุกคนสามารถมาชิมกันได้เลยอร่อยมากเลยนะคะอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะที่ตลาดนี้ค่ะตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลค่ะ ค่ะและที่ชุมชนต้นตาลแห่งนี้นะคะนอกจากที่เรายังมีตลาดให้เราชิมเราเที่ยวเราช็อปนะคะยังมีศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนต้นตาลค่ะแล้วก็มีกลุ่มสตรีทอผ้าของบ้านต้นตาลนะคะเราสามารถที่จะเข้ามาดูนะคะการทอผ้าค่ะซึ่งเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นของที่นี่นะคะและก็สามารถซื้อกลับไปได้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะที่ไม่ได้สะดวกมาหรือว่ามาแล้วซื้อไปแล้วติดใจนะคะสามารถโทรมาสั่งจองได้เลยนะคะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์อะไรคะพี่
0933982635 ค่ะ
093 นะคะ
39
398 2635 นะคะสามารถโทรมาสั่งจองพี่เขาได้เลยนะคะมีผ้าทอลายสวยๆอย่างที่แอมใส่อยู่นะคะแล้วก็สามารถมีลายที่แบบทุกคนจะชอบสีแบบไหนนะคะมาเลือกได้เลยค่ะพี่ๆที่นี่เขาทอเองกับมือเลยค่ะเป็นกลุ่มสตรีของที่นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าอะไรคะพี่
สีตะกอค่ะ
อ๋อสีตะกอเหรอคะ
ค่ะสีตะกอของบรรพบุรุษเราค่ะ ที่มาจากเชียงแสนน่ะ
อ๋อเป็นต้นตำรับเลยจากเชียงแสนเลยนะคะ
มา ใช่เลยค่ะ มาจากที่นู่นเลย มาอยู่ที่ 200 กว่าปีแล้วนะคะ
อู้นานยาวนานเลย200กว่าปีค่ะอันนี้ก็คือใช้งานได้จริง
ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นผ้าพันคอ
พันคอเนี่ยพันคอแล้วก็
อ๋อสีสวยมากเลยอ่ะแบบนี้สนนราคาประมาณ
เขาจะ อันนี้ผืนละ130แต่ถ้าผ้าอันนี้จะ220 230ค่ะ
เฮ้ย เหรอคะเอ้ยราคาน่ารักอ่ะนี่ตัวเองราคาร้อยต้นต้น
มัน 250 130
130 บาทคือแบบทอเองด้วยทอมือนะคะไม่ใช่ทอเครื่องด้วยเป็นทอมือเลย
ทอมือค่ะทอมือทั้งนั้นอันนี้
เนี่ยเป็นงาน handmade เลย ค่ะและนี่ก็เป็นคุณยายที่แสนน่ารักของเรานะคะได้ทอผ้าให้เราดูด้วยขอโทษนะคะคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
70 70ปีนี้ 70
โอ้โหคุณยายอายุ70แล้วค่ะแต่ก็ยังแรงดีนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเรามาที่ชุมชนต้นตาลแล้วก็มาที่ศูนย์ทอผ้าของสตรีทอผ้าต้นตาลนะคะอย่าลืมมาเจอกับพี่ลำดวนนะคะแล้วก็คุณยายสงกรานต์ค่ะทั้งสองพี่คนนี้ใจดีมากค่ะแล้วก็พี่ท่านอื่นก็ใจดีเหมือนกันนะคะสงสัยเรื่องอะไรถามได้อยากรู้ราคาหรือว่าอยากเห็นการทอผ้านะคะสามารถเข้ามาดูได้ค่ะติดต่อพี่ลำดวนได้เลยนะคะอย่าลืมมาเจอพี่ลำดวนกับคุณยายใจดีด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะมีแอมได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวไปชิมไปช็อปนะคะที่ตลาดแห่งนี้ค่ะตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้แต่ว่าถ้าใครมีตลาดไหนที่แนะนำนะคะอยากให้มีแอมไปเที่ยวไปชิมไปช็อปนะคะสามารถแนะนำเข้ามากันได้ที่เพจได้เลยนะคะมีแอมมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆที่มีแอมตามไปตามตลาดที่เพื่อนแนะนำด้วยนะคะส่วนวันนี้นะคะมีแอมขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดถูกใจกด Subscribe ให้มีแอมด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย